เอาเลยครับผมนะยังไงก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวายอีกเช่นเคยนะ สวัสดีท่านผู้ชมคนใหม่และเก่าทุกท่านเลยนะครับแวะมาผ่านเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบใจนะทางเราจะได้มีกำลังใจผลิตคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันทุกๆวันนะครับถ้าหากว่าคุณอยากชมเรื่องอะไรก็สามารถกดคลิกเข้าไปที่หน้าช่องของผมนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ playlist เลือกดูแล้วก็เลือกตอนชมได้เลย และในสำหรับวันนี้เราก็จะมาสานต่อเรื่องหนุ่ม killer เย็นชากับช่างจำเป็นนะครับผมเรื่องราวกำลังเจ้มจนสุดๆไปรับชมกันได้เลยครับให้เสียงภาษาไทยโดย BPC เก็บวัสดุยูเรเนียมเสร็จแล้วมาพบกันที่ห้องนักบินด้วยนะครับ เฮ้ย นี่ ได้ยินมาว่านายทำอะไรบางอย่างที่มีใครหลายๆคนเขาไม่กล้าทำกันจริงเหรอ เปล่าหรอกครับมันก็แค่ อุบัติเหตุนะครับ ไม่จริงมั้ง เผลอๆอีกไม่กี่วันฉันก็คงจะได้ยินเรื่องของนายกับหัวหน้านอนห้องเดียวกันแล้วละมั้งนายรู้ไหมว่าคนในฐานพวกนั้นเบื่อมากแล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกันแล้ว ขอร้องล่ะถ้าเป็นไปได้อย่ามาพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยนะ หัวหน้าหน่วยพวกเรายังทำภารกิจไม่เสร็จเลยนะครับ ถ้านายกู้ยูเรเนียมพวกนี้ไม่สำเร็จฉันจะฉีกเนื้อของนายแล้วดึงกระดูกของนายออกมา ฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าหัวหน้าหน่วยของเราเขาจะมีแรงจูบมหาศาลมากขนาดไหนนะฉันเคยได้ยินมาว่ากองกำลังพิเศษของพวกเราถ้าเกิดมีความรักขึ้นมาพลังแห่งการจูบนั้นสามารถทำลายกะโหลกศีรษะของคนธรรมดาได้เลยนะ เดี๋ยวสิครับ ผมไม่ทำอะไรแบบนั้นกับผู้พันเบอร์ตันหรอกครับ ไม่เอานะนายก็ลองจินตนาการของนายดูสิว่าตั้งแต่หัวหน้าหน่วยได้เข้ากองกำลังพิเศษนี้มา เขาก็ไม่ได้มีอะไรกับใครเลยนะ เรื่องนั้นเป็นเพราะว่าหัวหน้าหน่วยของพวกคุณกลัวหรือเปล่าล่ะครับ เพียงเพราะว่าเขาไม่ได้ระบายแล้วก็สะสมมาตั้งหลายปีแล้วนายเองก็รู้นี่ว่าไวรัส X ได้สร้างความเสียหายกับกองกำลังพิเศษในพื้นที่นี้เป็นอย่างมาก ถ้าเกิดว่านายถูกเขากดลงบนเตียง กระดูกกับซี่โครงของนายก็จะหักแน่ๆเลยจ้าและฉันก็คิดว่าถ้านายเจอกับเขาจริงๆนายก็คงจะไม่ไหวตั้งแต่ยกแรกแล้ว ไม่จริงใช่ไหม แต่ก็ไม่สำคัญหรอก เพราะว่าของเหลวในร่างกายของเรายังมีไวรัส X หรือว่า X ไวรัสที่ถูกทำให้อ่อนฤทธิ์อยู่นะ ซึ่งร่างกายของมนุษย์ธรรมดาทั่วไปแล้วจะดูดซึมได้ง่ายมากๆเลยล่ะ ยกตัวอย่างเช่น เยื่อเมือกของปาก แล้วก็ลำไส้ แม้ว่านายจะถูกทรมานจนน่าอับอาย ตราบใดที่หัวหน้าหน่วยได้จูบนายแล้ว อาการบาดเจ็บทั้งหมดก็จะหายภายใน 30 วินาที แล้วนายก็ทำอะไรต่อได้อีกเยอะ ขอให้นายโชคดี แล้วก็มีความสุขนะ เฮ้ย ดูสิดูสิพวกเรามาถึงชานชาลาแล้วล่ะเยี่ยมมากในที่สุดก็รอดแล้ว เหรอเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยโถ่ยนี่มันเรื่องอะไรกันฟะ ฮะเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเครื่องบินลำนี้จะถูกสั่งห้ามบินน่ะนี่แกบ้าหรือไงผู้ที่ขับเครื่องบินก็คือกองกำลังพิเศษเลยนะไฟ ก็ใช่นะสิพวกเขาทั้งหมดนั้นได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเพื่อต่อกรกับพวกบล็อกและมันก็ไม่ง่ายเลยถ้าเกิดว่าพลาดโดนพวกบล็อกจับได้ โอ้พระเจ้านั่นมันขีปนาวุธติดตามนี่หว่าสวยแล้วไงพวกเรากำลังจะตายเหรอเนี่ยส่งพวกเราออกไปตอนนี้เลยดีกว่าบางทีพวกเราอาจจะยังรอดอยู่ก็ได้นะครับอย่ามางี่เง่านะถ้าไล่พวกนายออกไปพวกนายก็กลายเป็นอาหารซอมบี้อยู่ดีนั่นแหละ พวกนายคิดว่าคนที่ขับเครื่องบินลำนี้เขาอ่อนแอมากงั้นเหรอหรือว่าพวกนายลืมไปแล้วว่าเครื่องบินลำนี้เป็นของกองกำลังพิเศษของพวกเราจุดประสงค์ของพวกเราไม่ใช่เพื่อหนีเอาตัวรอดแต่เพื่อการต่อสู้ โอ้โหเฮ้ยเกาะไว้แน่นๆนะ นี่ นายสามารถหลับตาของนายก็ได้นะถ้าไม่อย่างนั้นอีกสักพักเดี๋ยวนายก็เวียนหัว ผมแค่อยากจะเห็นทุกอย่างนะครับ ว่าผู้พันเบอร์ตันกับมาร์คเขาจะ หาโอกาสที่จะจัดการกับขีปนาวุธพวกนั้นได้หรือเปล่าโอกาสงั้นเหรอ ผมจะรอดูเลย โอ้ โอ้พระเจ้านี่เรายังมีชีวิตกันอยู่เหรอเนี่ยพวกเรา หลบขีปนาวุธติดตามได้แล้วจริงๆอะผู้พันเบอร์ตันเขารู้ได้ยังไงเหรอครับว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับแพลตฟอร์มพวกนั้น ก็คง ผ่านรอยร้าวแห่งความตายนับครั้งไม่ถ้วนละมั้งจ๊ะสัญชาตญาณของนายมันก็จะกลายเป็นอาวุธของนายเหมือนกัน ฮะเป็นอะไรอีกอะ แถวนี้ไม่มีฐานเนี่ยทำไมถึงต้องลงจอดด้วยล่ะครับเดาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเครื่องยนต์เสียหายการบินแนวตั้งด้วยความเร็วสูงแบบนั้นมันเกินขีดจำกัดของความเร็วมาส่งผลให้ระบบของเครื่องบินเสียหายครับทำไมต้องลงจอดทันที เฮ้ยเอ้ย พวกแกนักเรียนนักช่างทั้งหลายพร้อมจะลงจากเครื่องบินกันแล้วหรือยังเราต้องไปที่ฐานทัพที่14เป็นเวลา12ชั่วโมงอะนะ ตั้ง12ชั่วโมงเลยเหรอ12ชั่วโมงไม่ใช่12นาทีอีกไม่ถึงชั่วโมงพระอาทิตย์ก็จะตกแล้วในป่านี่มันต้องมีซอมบี้แน่ๆเลยฮ่าฮ่าเจ้าพวกลูกแกเอ้ยถ้าใครไม่อยากไปก็สิงอยู่ในยานลำนี้ซะอยู่รอเทพธิดามารินน้ำชาให้แบบนั้นดีไหมอ๋อ ตามพวกเรามา นี่อย่าออกไปเลยนะ พวกเขาอาจจะปกป้องนายไม่ได้หรอกเราอยู่ที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือจากฐานทัพที่14จะไม่ดีกว่าเหรอ หมอนี่พูดมีเหตุผลฮะ ยานของเราถูกพวกบล็อกมันยึดไปแล้ว พวกนั้นมันอาจจะแกะรอยของเราแล้วตามเรามาก็ได้ จุดประสงค์ของพวกนั้นก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องบินลำนี้กลับสู่ไซต์พร้อมกับวัตถุยูเรเนียม ด้วยความสามารถของพวกไทยแล้ว อาจเป็นไปได้ว่าจะระบุตำแหน่งเครื่องบินของเราได้เร็วกว่าฐานทัพที่14อีกนะ ฉันจะไปกับนายด้วยฮะ โอ้เกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ ฮะ หัวหน้าหน่วยเขาทำแบบนั้นได้ยังไงกัน อ๋อเยี่ยมไปเลยนั่นมันโอ้โห ฮะ จบสวยแล้วจบแล้วเจ้าหมอหัวหน้าหน่วยคนนี้คงจะคับแค้นใจเรื่องรอยจูบตอนนั้นสินะฉันก็กลัวว่าเขาจะฉีกเนื้อฉันเป็นชิ้นๆจังแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องพวกนั้นอ๋อ เอ๊ะ เฮ้ยกลืนน้ำลายไม่ลงเลยฮะ อยู่ห่างเอาไว้นะ อ๋อมัน วิ่ง ทำไมพวกนั้นถึงได้ไม่ใช่ขีปนาวุธกันล่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาเปลี่ยนเป้าหมายนะครับในตอนแรกพวกเขาพยายามที่จะหยุดพวกเราไม่ให้นำวัสดุกลับมาแต่ว่าตอนนี้พวกเขาคงจะเปลี่ยนใจพวกเขาน่าจะต้องการมันแล้วครับ ไปลงนรกซะ หัวหน้าหน่วยครับพลังขับเคลื่อนของมอเตอร์หน้ามันสูงมากๆเลยการโจมตีจากข้างหลังไม่ได้ผลครับฮะระวังนะ มาร์คเป็นไงบ้างโถ่ย ยืนอยู่ตรงนั้นนิ่งๆนะ โอ้ย ไม่คิดจะสู้กลับบ้างหรือไงฮะ โถ่เอ้ย นายเหยียบไหล่ฉันหนักตั้งขนาดนี้ จะให้ฉันสู้กลับยังไงเล่า เขาน่าจะโดนลูกหลงตอนที่เขากำลังวิ่งเข้ากำบัง เซียวหยาน พวกเราต้องรีบกลับไปที่ฐาน 14 ทันที เรายังมีวัตถุยูเรเนียมที่ต้องส่งกลับไป เข้าใจแล้วล่ะครับ ถ้างั้นก็ทิ้งร่างของเขาไว้นี่นะครับ ฮึบ ไปกัน เอ๊ะ เฮ้ลิฟ ถ้าเกิดว่าเธอเป็นห่วงหมอนั่นจริงๆ ทำไมเธอไม่จูบเขาเลยล่ะ เมื่อไวรัส X ได้เข้าสู่ร่างกายของเซียวหยานแล้ว เขาก็จะฟื้นตัวทันทีนะ ถ้าอย่างนั้น หลบไป คุณจะทำอะไรเหรอครับ เรื่องเรากำลังเจ้มจน โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราในการทำคลิปเรื่องนี้ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะ บุยบุย